อ้อยแปลงนี้ อายุ 5 เดือน ยังไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ ฉีดทางใบ ใช้ผลิตภัณฑ์กิฟฟารีน ฉีดทางใบสองครั้ง ก็หน้าตาก็อย่างที่ท่านเห็นเนี่ย ก็เป็นที่น่าพอใจ ต้นใหญ่แข็งแรงแตกกอดี นี่นะฮะ แตกกอดีมาก ใบใหญ่แข็งแรงนะครับ ก็ถือว่า ตรงนี้ก็เป็นเนื้อที่แปลงนี้ 2 ไร่นะฮะ เราจะใช้เป็นแปลงสาธิต ว่าผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนนี้ตอบโจทย์ไหม ปรากฏว่า ตอบโจทย์เป็นอย่างดีนะครับ พี่น้องท่านใด ถ้าอยากจะใช้อย่างผมก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ